เอาเราซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลายเราเราจอมขมังเวทหมอผีร่างทรงจอมคาถาอาคมจอมไสยเวททั้งหลาย นะแล้วก็ เหล่าพระสงฆ์แม่ชีนักบวชนักพจน์หรือสีดาบสทั้งหลายเหล่าปอบเหล่าพญาปอบทั้งหลายนะสิ่งใดก็ตามที่ได้เคยใช้อิทธิฤทธิเดชอภิญญาตบะฌานญาณคุณไสยมนต์ดำ คาถาอาคมเวทมนต์ทั้งหลายนะในการกลั่นแกล้งรังแกปิดกั้นปิดบังความคลี่คลายสว่างไสวในวัฒนธรรมการบวชการสละการเกื้อกูลต่อพระศาสนา และการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีทั้งหลายที่เคยกระทำไว้ต่อทุกๆหมู่เหล่าชั้นภูมิหรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ตบะฌานญาณนะในการสะกดกดข่มดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตามเอาไว้เป็นทาสใช้งาน นะเอาไว้สอดแนมก็ตามเอาไว้ไปหลอกหลอนนะคู่กรณีกรรมให้ต้องหวาดกลัวหวาดผวาวิปริตวิปลาสฟั่นเฟือนในจิตในใจทั้งหมดทั้งสิ้นเสียสติทั้งหลายนะหรือว่าใช้ไปทำร้ายทำลายกันแกล้งรังแกก่อให้เกิดอุบัติเหตุก่อให้เกิดการ เสียหายนะต่อทรัพย์สินทั้งหลายก็ตามนะหรือว่า ถึงกระทั่งเสียชีวิตทั้งหมดทั้งสิ้นก็ตามนะแล้วก็สิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ดวงจิตทั้งหลายนะไปบังคับควบคุมผู้อื่นนะให้ทำในสิ่งที่ตนต้องการทั้งหมดทั้งสิ้น นะอย่างไม่เหมาะไม่ควรหรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ตบะฌานญาณในการสะกดกดข่มดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตามเพื่อดูดพลังชีวิตดูดพลังบารมีที่วาสนาบารมี นะเอาไปใช้เพื่อสนองตนเองเอาไปใช้เป็นกำลังแห่งตน ในการก่อกรรมทำเข็ญเบียดเบียนต่อสังสารวัฏทั้งหลายนะต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ใดๆก็ตาม นะหรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ญาณวิถีในการชักจูงจิต นะเชื่อมจิตทั้งหลายนะในการสะกดจิตทั้งหมดทั้งสิ้นนะให้ผู้คนทั้งหลายต้องมาหลงศรัทธาหลงยึดติดในตนนะเพื่อ หล่อเลี้ยงไว้เป็นบริวารนะเป็น กำลังไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองก็ตามนะในการ สนองตนเองนะแล้วก็ใช้สิ่งเหล่านั้นทั้งหลายนะเอาไปใช้ในทางที่ผิดในการก่อกรรมทำเข็ญ นะต่อหมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายต่อลูกหลานบริวารทั้งหลายนะหรือต่อวัดวาศาสนาองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ก็ตาม นะการใช้ญาณวิถีในการปลอมตัวนะเป็น องค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์นะหรือว่าดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดก็ตามนะเพื่อ ไปหลอกล่อหลอกลวงนะนะทำให้เกิดความเข้าใจผิด ก่อให้เกิดความเคลือบแคลงระแวงสงสัยกินแหนงแคลงใจเกิดความปฏิเสธปฏิฆะ นะต่อ องค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์หรือต่อดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดก็ตามนะก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันเอง ทั้งหมดทั้งสิ้น นะหรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ญาณวิถีนะในการ ไป ข่มขู่คุกคามนะผู้อื่นทั้งหลายนะ ก่อให้เกิดความหวาดกลัวหวาดผวาทั้งหมดทั้งสิ้นนะการใช้ อิทธิฤทธิเดชใดๆก็ตามนะในการ แทรกซ้อนแทรกแซงปั่นจิตปั่นใจนะเหล่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองทั้งหลายไม่ว่าจะภาคส่วนหนึ่งภาคส่วนใดก็ตามนะให้ใช้กฎหมู่กฎหมายกฎหมายบ้านเมืองนะให้ใช้อำนาจหน้าที่ในทางมิชอบนะคอยกลั่นแกล้งรังแก นะคอยก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญนะก่อเกิดความเสียหายในทรัพย์สินเงินทองในหน้าที่การงานใดๆก็ตาม นะจน การความติดขัดข้องคาไม่สามารถโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีได้ทั้งหมดทั้งสิ้น นะหรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้อิทธิฤทธิเดชอภิญญาตบะฌานญาณใดๆก็ตามนะในการกลั่นแกล้งรังแก ปิดกั้นปิดบังนะในเหตุปัจจัยทั้งหลายในทรัพย์สินเงินทองที่ควรจะได้รับในบุญบารมีทั้งหลายที่ควรจะได้รับ ในหน้าที่การงานในกิจการงานทั้งหลายนะจนกลายเป็นความติดขัดข้องคาในการติดตันทั้งหลายนะแล้วก็สิ่งใดก็ตามที่เคย ใช้สิ่งเหล่านี้นะในการก่อความติดขัดข้องคาในเหตุปัจจัย นะในการเป็นการอยู่การใช้ชีวิตทั้งหลายนะก่อให้เกิด ความขัดแย้งนะความปฏิฆะนะในกับความสัมพันธ์ทั้งหมดทั้งสิ้นก่อให้เกิดความแตกแยกผิด ขุ่นของม ขุ่นข้องหมองใจนะแล้วก็ไม่ลงรอยกันนะจนกลายเป็นการทะเลาะเบาะแว้งแตกแยกกันในที่สุด นะทั้งหมดทั้งสิ้นนะ ให้วิบากกรรมทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้นะทั้งที่เอ่ยถึงแล้วก็ดียังไม่เอ่ยถึงก็ดี นะของทุกๆภาคส่วน นะให้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับกักขังตัวมันเองกลายเป็นความเจ็บปวดทุกข์ทรมานเรื้อรังกลายเป็นความวิปริตวิปลาสคุ้มข้างฟั่นเฟือนในจิตในใจความทนได้ยากทั้งหลายนะเหล่าภาคหยาบทั้งหลายก็ให้วิบากทั้งหมดทั้งมวลที่เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้นนะได้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับกักขังตัวมันเอง กลายเป็นความเจ็บป่วยทุกข์ทรมานเรื้อรังไร้แรงรักษาไม่หายนะกลายเป็นความติดขัดข้องคาในเหตุปัจจัยในทรัพย์สินเงินทองที่ควรจะได้ นะหรือว่าสิ่งต่างๆทั้งหลายที่ไปข่มขู่คุกคามเอากับภาคส่วนต่างๆก็ตามนะหรือว่า ติดขัดข้องคาในบุญบารมีทั้งหลายที่ควรจะได้รับนะในหน้าที่การงานทั้งหลายในการเป็นการอยู่การใช้ชีวิต นะการ ความสัมพันธ์นะที่มีต่อภาคส่วนต่างๆไม่ว่าจะในครอบครัวก็ตามนะลูกลูกลูกหลานบริวารก็ตามนะให้มันก่อให้เกิดความแตกแยกนะแตกสามัคคีก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งแตกแยกเข่นฆ่าประหัตประหารกันเองทั้งหมดทั้งสิ้น นะหรือสิ่งใดก็ตามนะที่ได้เคยกระทำไว้นะในการดูดพลังชีวิตดูดพลังบารมีที่วาสนาบารมีต่อภาคส่วนต่างๆเอาไปใช้ในทางที่ผิดทั้งหลายนะหรือว่าการให้พลังอำนาจนะการให้บารมีโชคลาภทั้งหลายนะต่อภาคส่วนต่างๆนะจนกลายเป็นสัญญาปีศาจต้องคอย ถูกผูกมัดพันธนาการเป็นทาสรับใช้นะเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลายนะหรือว่า จะหมอผีร่างทรงใดๆก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นนะก็ให้พลังงานเหล่านั้นทั้งหมดทั้งมวลได้สูญสลายกลับคืนสู่สุญญตาทั้งหมดทั้งสิ้นเพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรมอีกต่อไป ให้การสะกดการจองจำนี้มีผลกับทุกๆภาคส่วนนะนับตั้งแต่กาลบัดนี้ไปตลอดกาลเทอญ โส โสโสโส